อยากจะมาเล่าว่าทำไมถึงชอบชานพเก้าน่ะเหรอคะ ก็ดูดีๆนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยเขาเป็นสมุนไพรนะ สมุนไพรไทย basically เลยนะคะ บ้านๆเลยนะคะ basically นะคะพื้นๆเลยนะคะ ประกอบไปด้วยสมุนไพรเก้าชนิด แต่เขาปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ และเขาก็ปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ส่วนผสมของเขามีเก้าชนิด เพื่อนๆไปศึกษาดูเนาะกระแตดื่มมาสองปีแล้วนะคะ จากคนที่หลงไหลในสารเคมีอาหารเสริมทุกชนิดของกระแตจะต้องเป็นอาหารเสริมที่มาจากต่างประเทศเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเชื่อมั่นเกี่ยวกับสารเคมี แต่พอได้เปิดใจรู้จักกับชานพเก้าหลงไหลในตัวเขามากนะคะ ถึงขนาดตอนนี้เป็นธุรกิจและก็ดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ บริษัทนพเก้าไทยแลนด์เพื่อนลองเข้ามาดูสิ จะมีความรักความผูกพันและสุขภาพดีในนี้ค่ะ